จะได้รับไป วันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้มารับเอง จะได้รับเป็นกล่องนะคะ ซึ่งกล่อง อย่างที่เห็นอยู่ด้านข้าง แล้วพอนำวีลแชร์ออกนะคะ ให้ตะแคงกล่อง ออกนะคะ เวลาออก แล้วมันจะเป็นด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วลักษณะรถมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเวลากางนะคะ เวลากางให้ระวังมือด้วยนะคะ ก็แค่เอาออกมาอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วเวลาที่จะกางใช้นะคะ ให้ใช้ฝ่ามือเราสองฝ่ามือนะคะ กดตรงนี้นะคะ แค่นี้เองก็กางได้แล้วก็สามารถใช้ได้เลย ส่วนอันนี้นะคะ ถ้าเกิดมองว่า ไม่มีความถนัดที่จะเบี่ยงตัวขึ้น คนพิการก็สามารถ ยกตัวนี้ขึ้นมาเก็บได้ แบบนี้นะคะวีลแชร์เป็นวีลแชร์ที่มีขนาดเบา แล้วก็เป็นวีลแชร์ที่มีคุณภาพดี นะคะ ทุกครั้งที่มีการล็อกเบรกจะไม่ทำงานนะคะ สายข้างหลังจะเป็น belt นะคะสำหรับคนพิการ เวลาเก็บไม่ยากเช่นกันค่ะ แค่ตัวนี้ขึ้นมา จบ ยกขึ้นรถได้เลย เบา
กิจกรรมวันนี้ก็ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของการปฏิบัติบูชานะคะที่สนับสนุนจากหน่วยงานของกระทรวงพม.เรานะคะที่ดูแลทุกท่านนะคะเป็นการเพิ่มโอกาสนะคะแล้วก็ดูแลทุกฝ่ายโดยเฉพาะผู้พิการนะคะท่านก็เป็นผู้ที่มีหัวใจแข็งแกร่งนะคะสู้ชีวิตต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการสืบสานรักษาและต่อยอดในการเป็นคนดีในสังคมนะคะแล้วก็พึ่งตนเองได้นะคะแบ่งเบาภาระในครอบครัวนะคะแล้วก็มีกำลังใจที่เข้มแข็งสู้ชีวิตต่อไปร่วมกันสร้างฝันในจังหวัดของเรานะคะที่มี คอตโต้ไว้ว่าเราจะสร้างความสุขให้กับจังหวัดเรานะคะแล้วก็ผู้มาเยือนทางราชการนะคะเราก็ไม่ทิ้งใครเราจับมือไปด้วยกันพร้อมกันพัฒนาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในทุกฝ่ายนะคะทุกท่านก็ถือว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญนะคะของจังหวัดเราพวกเราเห็นคุณค่านะคะเราก็ขอให้ทุกท่านได้น้อมรำลึกนะคะถึงพระองค์ท่านนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรานะคะว่าพวกเรามุ่งกันทำความดีนะคะรวมทั้งถ้า ใครเป็นจิตอาสาได้ก็ร่วมกันเติมพลังกับทุกฝ่ายนะคะในการพัฒนาสังคมนะคะในโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้มีความสุขแล้วก็น้อมรำลึกได้ตระหนักนะคะแล้วก็สานฝันที่เป็นจริงของทุกท่านแล้วก็ของสังคมบ้านเราในจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ
ณ ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นางพัชรี สาราศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีมอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ ตามโครงการมอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ 72,000 ชุด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายมาโนช คงรัตนชาติ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายณัฐการ สรลำ ประธานสภาคนพิการทุกประเภทประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ นายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหว หรือทางร่างกายเพชรบูรณ์ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรคนพิการ คนพิการและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน โดยนางพัชรี สารสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัด กล่าวว่าโครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการจำนวน 72,000 ชุดดังกล่าว เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนชาวไทยจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ดำเนินการค้นหาคนพิการที่มีรายได้น้อย ประสบความเดือดร้อนเข้าไม่ถึงสิทธิสวัสดิการ ให้ได้รับกายอุปกรณ์ และเครื่องช่วยความพิการตามความต้องการและความเหมาะสม ต่อสภาพความพิการของแต่ละบุคคล ส่งผลให้คนพิการซึ่งเป็นประสบนิกรของพระองค์ท่าน สามารถใช้ชีวิตประจำวัน เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมได้อย่างเท่าเทียมกับบุคคลทั่วไป นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับคนพิการที่มีศักยภาพ ให้ได้รับการจ้างงาน สร้างอาชีพ เข้าสู่การทำงาน และจะทำให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดี และพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งกายอุปกรณ์และเครื่องช่วยความพิการถือเป็นส่วนหนึ่ง สามารถทดแทนสิ่งที่คนพิการขาดหาย และทำให้คนพิการที่มีฐานะยากจน สามารถเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างทั่วถึง จึงนับว่าเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์อย่างยิ่ง ด้านนายมาโนช คงรัตนชาติ พัฒนาสังคม กล่าวว่าโครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการดังกล่าว เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อให้คนพิการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการ สามารถใช้ชีวิตประจำวัน เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมได้อย่างปกติ รวมทั้งยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ให้สามารถเข้าสู่การจ้างงานได้ตามที่กฎหมายกำหนด ปัจจุบันประเทศไทยมีคนพิการที่ประสบปัญหาความยากจนประมาณ 1.35 ล้านคน และยังไม่เข้าถึงสิทธิและสวัสดิการอีกจำนวนมาก กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงได้ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน รวมทั้งอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรคนพิการในทุกพื้นที่ สำรวจความต้องการกายอุปกรณ์และเครื่องช่วยความพิการ เพื่อค้นหาคนพิการให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงมากที่สุด ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยกิจกรรมในวันนี้เป็นการมอบรถเข็นนั่งจำนวน 36 คันให้แก่คนพิการ ผู้ดูแลคนพิการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มารับมอบแทนคนพิการ
เป็นโครงการที่ดีครับพอดีเนื่องจาก เป็นวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุครบ6รอบ72พรรษา ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เลย จัดโครงการมอบวีลแชร์ เพื่อให้คนพิการได้ นอกจากวีลแชร์แล้วยังมีอุปกรณ์อื่นๆที่คนพิการสามารถร้องขอเพื่อรับการสนับสนุน ซึ่งเป้าหมายก็คือ 72,000 ชุด ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่ครบตามจำนวนก็ตอนนี้ก็ ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เร่งสำรวจเพื่อขอให้คนพิการขอรับการสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อไปใช้ชีวิตประจำวันครับ ก็ตอนนี้เราประชาสัมพันธ์ไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดทุกแห่งก็ ถ้าเกิด ท่านคนพิการท่านใดต้องการก็ไปแจ้งความประสงค์ หรือแจ้งผ่านทาง ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ก็ทางเราก็ยินดีรวบรวมเพื่อนำส่งให้ทางกระทรวงเพื่อจัดหาเพื่อสนับสนุน กายอุปกรณ์มาสำหรับใช้ชีวิตประจำวันครับตอนนี้เราเปิดรับยื่นคำร้องขอได้ตอนนี้ เนื่องจากยังขาด คือยังไม่ครบตามจำนวน 72,000 ครับก็ตอนนี้ ที่ดำเนินการมาแล้วก็ประมาณ 30,000 เศษครับก็อยาก ประชาสัมพันธ์ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึง พี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวหรือ พบเจอคนพิการก็สามารถบอกความประสงค์เขาได้ครับ